สวัสดีครับ กินแซ่บอยู่ต่างแดน วันนี้พบกับ บ่าวโคราชที่เราครับ อันนี้ทำเมนูอะไรครับ
ล้ำคือเก่าครับ
ผัดหมี่
ผัดหมี่ห้วยแถลงครับ ผัดหมี่โคราชครับ โอ้บ่ได้ซอสตอนยางเอาเครื่องปรุงเนาะ
ว่า
งานกันหัวตำประตู คนปรุงแล้วนะครับโอ้ เรื่องเตาสู่ชีวิตมาครับ
ผัดหมี่โคราชนะครับ
นะครับสูตรโคราชครับดูใส่หมี่แห้งๆลงไปเลยครับ เป็นสูตรของทางบ้านครับ แล้วก็หยิกลงไปครับ
เมียทำให้กินบ่อยครับก็เลยมาทำต่อที่นี่นะครับ
ทำให้เมียกินบ่อยครับ
อ๋อทำให้เมียกินบ่อยครับ
หยิกลงไปครับเดี๋ยวหมี่จะดูดน้ำเองครับ
มีหรือมีครับ
มี
มี ได้ยินไม่ค่อยชัด
หยิกหยิกหยิกลงไปครับ
ปาดบานสมัครทำกับข้าวเลย
ยูทูบเบอร์
ชิมไปบ่นไปครับ
ยูทูบเบอร์เยอะแยะเลย
พระเอกเนี่ยพระเอกประจำบ้านเลยนะ เก่งทุกอย่างครับ ชายผู้นี้โดยเฉพาะเรื่องจังไร
เห็นดีกว่า
นะครับเห็นว่า มันดูดน้ำแล้ว มันดูดน้ำนะครับ จากนั้นก็รอให้น้ำแห้งบ่
เนี่ย
กินแบบนี้ได้เลยบ่
ได้
อ๋อกินแบบนี้เลยก็ได้นะครับถ้าใครชอบเปียกๆ เสียบพิษโลกครับ
เสียพิษโลกเลย
เสียบพิษโลกอัด
เรื่องยัง
แตงครับ
ผัดแตงใส่ไข่ เสียพิษโลก
ครับโอ้ ใส่หอมลงไปครับ แล้วก็โคเลโคเลให้เข้ากันครับ แบบนี้ต้องกินกับ ส้มตำครับ ส้มตำโอ้โห สีแหล่แล้ววะสีแหล่ที่จะกวงเลย ดูครับมือแขน เรื่องมี โอ้เรียบร้อยแล้วครับ เสียบอำนาจกำลังตำบักหุ่งครับ
เดี๋ยวมาทางกระบู
เสียบทุกจังหวัดครับ ตำบักหุ่งกันครับ ปรุงแล้วเรียบร้อยนะ แซ่บ เสียบแท้ละแน่นอน มาครับ อร่อยครับ มาแล้ว กับข้าว หลายอย่างเลยครับ ส้มตำ ผัดหมี่ อ๋อมีข้าวซอยจุป่ะเนี่ย
ทอดไข่อยู่
บ่บ่บ่
ทอดแล้วเนาะไปทอดเลย
ทอดไข่อยู่
มา
บ่ได้ซื้อมาหนึ่งโมงเย็นใหม่หรอก
โอ้ ปิ้งส้มไป
โอ้ ผมว่าตั้งแต่เมื่อคืน
อ๋อ ปิ้งแหนมครับ โอ้ ปิ้งปลาหวาน จานครับ